ก็ไม่ใช่อะไรจ้ะวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุม <laughs> ไม่ใช่อะไรคืออะไร ก็จะห่อ อุ๊ย พูดถึง <laughs> นะ อันนี้ก็จะผัดเส้นเนาะ ให้ลูกเนาะ ก็จะผัดใส่ผักธรรมดาค่ะ ใส่ไข่ ใส่อะไรแบบนี้เนาะ ผัดเส้นเราก็จะใส่กุ้งจ้ะ จะผัดแหละ เราก็จะลวกเส้นลวกอะไรก่อนเนาะ ในระหว่างลวกเส้นก็ทำไก่อบให้ลูกไปด้วยเลย เริ่มผัดแล้วเนาะ จ้ะ ผักสลดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ใส่เส้นลงไป ก็ปรุงรสตามในซองนะจ๊ะ ง่ายๆเลย ผัดง่ายที่สุดเลย ซองมีอะไรใส่เข้าไป <laughs> แค่นั้นจบ เนี่ยค่ะ ผัดแห้งๆ น่ากิน สุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ เป็นมื้อง่ายๆวันนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อม พร้อมเสิร์ฟ
Enjoy. Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย.